เดือนเพ็ญ สวยเย็นเห็นอร่าม นภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์ชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา
สวัสดีครับเดี๋ยวจะมาสอนเล่นเพลงเดือนเพ็ญนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นกันในคีย์ G นะครับ ประกอบด้วยคอร์ด G A minor E minor มี C แล้วก็มี D นะครับ ดูคอร์ดอีกทีหนึ่งนะครับ G A minor ก็ ผมจะใช้บล็อกพื้นฐานนั่นคือตัว หนึ่ง สาม ห้า นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สาม ห้า นะครับ แนะนำให้ดูคลิปที่หนึ่ง คลิปที่สองอะไรมาก่อนนะครับ เป็นพื้นฐาน จะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ คอร์ด G พอ A minor ผมก็กระเถิบไปหนึ่งขั้นนะครับ บล็อก หนึ่ง สาม ห้า เหมือนเดิมกระเถิบมาหนึ่ง หนึ่ง step ก็เป็น A minor ทันทีนะครับ อ่ะก็คือจะใช้บล็อกนิ้วหนึ่ง สาม ห้าหมดเลยนะครับ เนี่ยหนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า ตัวเป็นตัว G A minor E minor นะครับ ตัวนิ้วโป้งก็คือตัวชื่อคอร์ดนั่นเองนะครับ G A E นะฮะ G A minor E minor แล้วก็ C นะครับ แล้วก็ D เนี่ยจะมีตัว sharp มาหนึ่งตัวนะครับ โอเค คอร์ดมีแค่นี้นะครับ ทีนี้มือซ้ายนะครับเราก็จะใส่ตัวเบสเข้าไปนะครับ คอร์ด G ก็เล่นเบส G ลงพร้อมกับ กับการกดครั้งแรกนะฮะ G A minor ก็เบส A E minor ก็เบส E อ่ะแล้วก็มาคอร์ด G อีก แล้วก็ไปคอร์ด C แล้วก็มาคอร์ด D แล้วก็มาคอร์ด G นะครับอ่ะสังเกตนิ้วก้อยเราจะลงเบสพร้อมกับการเล่นครั้งแรก นะครับ ทีนี้เพลงนี้ก็จะแบ่งเป็น อ่าคอร์ดละสองเคาะนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ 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 จบไปหนึ่งท่อนนะครับ จะเล่นลักษณะแบบนี้ทั้งเพลงนะครับ ก็คือหนึ่งห้องแบ่งเป็นสี่จังหวะเคาะเหมือนเดิมนะครับหนึ่งห้องก็จะแบ่งได้สองคอร์ดคอร์ดละสองเคาะนั่นเอง นะครับทีนี้เบสเราก็ใส่ไป ทีนี้พื้นฐานนะคนหัดเล่นใหม่ๆก็อาจจะเล่นแค่มือขวาอย่างเดียวก่อนนะครับ อ่าถ้าใครมือขวาคล่องค่อยลองใส่เบสเข้ามานะครับ อ่าเดี๋ยวเราแบบเล่นแบบง่ายๆก่อนนะครับผมเล่นในคีย์ G นะครับถ้าเกิดใครคิดว่าคีย์มัน สูงไปหรือต่ำไปสามารถกด transpose ที่ตัวเครื่องได้นะครับกดบวกลบคีย์เอาที่เครื่องแบบแบบง่ายๆได้เลยนะครับเสียงคีย์ก็จะเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติโดยที่เรายังเล่นคอร์ดเดิม ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวจะลอง เล่นพร้อมกับร้องดูนะครับโอเคนะครับเนื่องจากนักร้องของเราเป็นผู้หญิงนะครับร้องคีย์ G แล้วมันไม่ค่อยเหมาะกับเธอนะครับเราก็ต้องปรับคีย์มายังอ่าผมเพิ่ม เพิ่มมาห้าระดับเลยนะครับกด transpose ที่ตัวเครื่องนะครับขยับมาถึงห้าระดับนะครับเพื่อให้ได้คีย์ที่เหมาะกับนักร้องนะครับ โอเค
เดือนเพ็ญ สวยเย็นเห็นอาราม นภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา เร ไร ร้องดังฟังว่า เสียงเจ้าที่เฝ้าครวญหาลมเอ๋ยช่วยมากระซิบข้างกาย ข้ายังคอยอยู่ไม่นาย ไม่เลือนห่างจากเคลื่อนคลายคิดถึงไม่ว่าที่เราจากกัน กองไฟ สุมคอยตามคอ คงนานไม่มอดดับดอกจันเอ๋ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า สุม ไฟให้แรงเข้า พัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย ลมเอ๋ยช่วยเป็นสื่อให้ น รักจากห่วงดวงใจของข้านี้ไปบอกเขานั้นนา ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมาจะไปซบหน้ากับอกแม่เอ๋ย
โอเคนะครับก็เป็นตัวอย่างในการเล่นนะครับทีนี้ วิธีการเล่นนะครับ step ที่หนึ่งก็คือเคาะมือขวาอย่างเดียวนะครับ คอร์ด G เราจะเล่น G ตำแหน่งนี้ก็ได้หรือจะเล่น G ตำแหน่งนี้ก็ได้ นะครับ เอาที่เราคิดว่ามันมันเพราะนะครับสูงไปก็ไม่ดีนะครับมันจะแหลมแล้วมันจะกวนเมโลดี้นะครับก็ประมาณนี้ นี่ไม่เล่น C นะครับก็ในการเถิบจากไม่เล่น C ตรงนี้ก็ได้หรือจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ นะครับลองหาตำแหน่งคอร์ดที่อยู่ประมาณนี้นะครับไม่ไม่สูงจนเกินไปไม่ต่ำจนเกินไปนะครับถ้าต่ำไปเดี๋ยวมันก็เบลอฟังไม่ชัดนะครับ โอเคนะครับทีนี้เราก็ใส่เบสเข้าไป step ที่หนึ่งก็คือ ลงเบสพร้อมกับการลงคอร์ด นะครับลงเบสแค่ตัวเดียวนะครับก็หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสรุปมือซ้ายเบสลงตัวที่หนึ่งกับตัวที่สาม อ่าลงจังหวะที่หนึ่งกับจังหวะที่สามนั่นเองนะครับ ก็คือกดคอร์ดเมื่อไหร่ก็ต้องกดเบสไปด้วยพร้อมกันอ่ะพูดง่ายๆ อ่ะทีนี้ตัวเบสนะครับลองว่าจะใส่ที่มันอ่ะเยอะขึ้นมา หนึ่งและสอง หนึ่งและสอง นิ้วชี้คือจังหวะและหรือว่าจังหวะยกนะครับ หนึ่งและสอง สาม คอร์ดผิด หนึ่งและสอง สามและสี่ หนึ่งและสอง สามและสี่ หนึ่งและสอง สามและสี่ หนึ่งและสอง สามอะไรเงี้ยนะครับก็ไปตาม feeling ได้เลยนะครับ ขออีกทีหนึ่ง
เดือนเพ็ญ
หนึ่ง สองสามสี่
สวยเย็น เห็น อาราม
หนึ่ง สองสามสี่
นภา ดวงงาม
หนึ่ง
เย็นชื่นน้อยนา
สอง สามสี่
ลม
หนึ่ง
พัดมา
สองสามสี่
แส
หนึ่ง
ง
สองสามสี่
จันทร์นวล ชวนใจข้า
หนึ่งสองสามสี่
คิดถึงพ่อที่จากมา
หนึ่ง
คิดถึงท้องนาบ้านเราที่เคย
สอง สาม สี่ หนึ่ง
มี
สองสาม
เดื
สี่
ไร
อ่าโอเคนะครับทีนี้เวลาผมเล่นนะครับผมเวลาผมลงคอร์ดมือขวาเนี่ยบางทีผมลงแค่สองตัว ลงแค่ตัวหนึ่งกับตัวสาม หนึ่ง สาม ห้าเนี่ยลงแค่หนึ่งกับสาม นะครับบางทีก็ลงเต็มบ้าง อ่ะอันเนี้ยบางทีก็มันก็สร้างความแบบ ไพเราะขึ้นมานะครับมันจะไม่จำเจแบบลงหนึ่งสามห้าแป้ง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 ตลอดนะมันก็จะลงสามบ้าง อ่าลงลงห้าบ้างอ่าลงลงสองตัวบ้างลงสาม ตัวบ้างนะครับลองผสมกันดูได้นะครับตรงนี้นะฮะ หรือที่อาจจะลงตัวเดียวก็ได้บ้างในบางจังหวะนะครับมันก็คือแค่รักษาจังหวะให้มันตึกตึกตึกไปจังหวะไปแค่นั้น นะฮะบางจังหวะเนี่ยอาจจะลงแค่นิ้วก้อยตัวเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าเบสเนี่ย บังคับว่าต้องลง ตามจังหวะของมันนะครับเบสเราจะไม่ไม่ค่อยปรับมาก ก็คือเบสจะไม่ค่อยอ่าปรับอะไรมากนะครับเราจะปรับไอตัวหนึ่ง สาม ห้าเนี่ยอาจจะลงแค่ คู่หนึ่งกับสาม อ่าเราจะเอาเป็นตัวหนึ่งอย่างเดียวหรือตัวสามอย่างเดียวบ้างนะครับ เนี่ยผสมกันเข้ามาได้นะครับเหมือนที่ผมเล่นนะบางทีก็ ไม่ทันไม่ทันก็ลงแค่ตัวเดียวสองตัวอย่างเงี้ยมันก็ฟังได้แล้วนะครับ มันก็เป็นความไพเราะไปอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราเล่นหนึ่งสามารถอย่างเดียว มันก็อาจจะฟังแบบจำเจเกินไปนะครับก็ เป็นการเล่น picking กีตาร์อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะ มีโน้ตหนึ่งตัวบ้างสองตัวบ้างสามตัวบ้างนะครับ โอเคคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็ลองไปประยุกต์ปรับใช้กันดูนะครับก็เพิ่มเติมให้อย่างเช่นว่าเบสเนี่ยเราก็อาจจะปรับตำแหน่งบ้างนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเล่นตำแหน่งเดิมตลอดนะครับเหมือนตอนแรกเล่นเบสตรงนี้ ขยับมาเล่นเบสนี้บ้าง อ่านะครับเบสก็ลองขยับดูนะครับเล่นตัวต่ำลงบ้างสูงขึ้นมาบ้าง นะครับมืออาจจะแบบลักษณะที่คอร์ด อ่ามือขวามือซ้ายห่างกันออกไปหรือว่าอยู่ใกล้ๆกัน C หรือ G ที่ห่างกันออกไป อย่างนี้ก็ได้นะครับลองผสมผสานกันดูนะครับชอบแบบไหนอารมณ์อยากได้แบบไหนก็ใส่เข้าไปได้นะครับ กฎของมันบังคับแค่ว่า อ่ะไอตัวตอนลงคอร์ดกับลงเบสเนี่ยจะต้องลงพร้อมกันก่อนในตัวที่หนึ่ง นะครับ อ่าแล้วก็ตัวนิ้วชี้เนี่ยมักจะอยู่เป็นตัวและหรือตัวจังหวะยกนะเป็นตัวเชื่อมระหว่างกลาง ของมือสองมือนะฮะ นิ้วชี้จะเชื่อมเคาะเชื่อมเป็นการ เชื่อมตรงกลางจังหวะนะครับไม่ให้จังหวะมันมันห่างเกิน นะครับ ส่วนเรื่องคีย์ก็สามารถปรับคีย์เอาได้นะครับสำหรับเครื่องที่มีปุ่ม transpose นะครับก็เลือกคีย์ให้เหมาะกับกับคนร้องได้นะครับว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ยอาจจะร้องคีย์ไม่เท่ากันแต่ละคนจะร้องคีย์ไม่เท่ากันนะครับอ่าข้อดีของคีย์บอร์ดก็คือว่าเรา แปลงคีย์ที่เครื่องได้เลยนะครับไม่ต้องไปคิดคอร์ดอะไรใหม่นะครับ อ่ะ ก็เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมเองก็ไม่ได้จบมาทางเปียโนนะครับก็อาจจะสอนอะไรได้ไม่เยอะนะครับแต่ก็จะพยายาม อ่ะสอนอะไรที่มันง่ายๆให้สำหรับการเล่นเพื่อความบันเทิงนะครับไม่ได้เน้น เป็นมืออาชีพอะไรนะครับ โอเคยังไงก็ฝากติดตามคลิปกันไว้ด้วยนะครับยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับเอาขอบคุณเสียงร้องด้วยนะครับคุณครูแตงโมนะครับเย่เย่ <laughs> ครับสวัสดีครับ